น้ำมันพรายแม่พิสมัยพรายอาถรรพ์ขวดขนาดกลาง เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม แม่พิสมัยพรายอาถรรพ์นะครับพรายอาถรรพ์มีร้อยกว่าขวดนะครับฝังไว้นะครับ มีทั้งขวดเล็กและขวดใหญ่นะครับ เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมแม่พิสมัยนะครับ พรายอาถรรพ์นะครับ ขวดขนาดกลางนะครับ ใหญ่กว่านี้ก็มีเล็กกว่านี้ก็มีนะครับ ทั้งหมดร้อยกว่าขวดนะครับ เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เชือกห่อเชือกคลุมศพพาย เชือกมัดตาสังอยู่ในนี้หมดเลยนะครับพรายอาถรรพ์นะครับขวดขนาดกลางนะครับ แม่พิสมัยนะครับ เอามาให้ได้ดูกันนะครับ แม่พิสมัยนะครับ น้ำมันพรายอาถรรพ์นะครับ เพื่อนๆ ใครสนใจก็ขวดเล็กขวดใหญ่มนสมุทรสาครครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆครับ พิสมัยนะครับ